ชัวละใครเหงาใครทุกข์ลุกขึ้นมาป่วนผู้นำความม่วนก็ให้รวยรวยมาเต้นหน้าห้านก็มีแต่คนสวยๆร่ำรวยร่ำรวยกันทุกๆคนเด้อ เฮ้ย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  ไป ใครอยากมีผัวขอเสียงหน่อยแล้ว เฮ้ย ละผู้สาวหัวเพอละขอเสียงหน่อยเร็วบ่ได้แหลกเลวละทำแล้วอย่างใดแค่เต้นหน้าห้านละให้มันสุขใจต้องขออาภัยละเด้อค่ะแม่ ชาให้ชาดาวละนินทาลูกให้ขอมีสุขใจสักวันเถิดนะยังรักลูกผัวละตลอดเวลาละเพียงแต่ขอมาละผ่อนคลายผ่อนคลายเหตุงานหลายๆมันเมื่อยตายแน่แน่มันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์ยกก่อนจังไปจังค่อยออกอาการซุ่มพวกเธอนำกันมาเด้อมา วัน เฮ้ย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 
ถ่ายแล้ว ใช้บีบิวเนี่ย เอ้ยได้สู้ หาเรียบ ได้ไว้แข่งเนี่ย กว้าง
หน้าเวทียังไหวไหมจ๊ะหน้าเวทียังไหวไหมจ๊ะ เฮ้ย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  เฮ้ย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  ถ้าไหวเตรียมตัวปลื้มใจจังมาเจอไม่ห่างใจทั้งเต็มตาหล่อนนั้นนะอายุเอาไว้และไม่เคยเศร้าสองหน้าตาท่าทางประเทศ
ไอ้ไฟข้างบนเป็นอะไร
เจ้าของเดิมเลยที่เคยครอบครองแล้วก็ปล่อยให้น้องมาได้ไง
อ๋อ
เจ้าของคนเดิมเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงกันจังจังนะชอบพิมพ์ใจมองได้เราไม่ดูหัวอันเป็นไปแล้วคงไล่เลยบ้านนากันในปลาโลกอะไรเด็กนางมหาเสน่ห์
อืม
สาวนักเรียน
ถ้ามีที่แขนเนี่ย
เจ้าสักสาวนักเรียนมมา โอ้น้องสุดยอดเจ้าสาวสาวแม่ห่างคนงามทำไม่เคย
วันนี้ช่วงเทศกาลด้วย
มันธรรมดา
วันนี้ปีวันปีสุดท้ายครับ
แค่ความก็บอกว่าก็มันจะช้า
ของปี 2567 ครับ
แม่ห่าง
แค่นี้ก็สว่างยันบ้านร้อยแล้ว
สั่งบังใจเคียงได้กัน
ได้ใส่เหลือแม่
ชอบสวยสวยแม่ทำกันหัวคุยน้องเมื่อเห็นถึงเป็นแม่ห่างก็พอได้ห่างเธอกะพอสุการ
ถึงเปล่า
พี่น้องกันเลย
แม่ ใส่ถึงเปล่า
สาวนิยม
ไอ้ใส่ถึงเปล่า
ลองอยากจองแล้วสร้างสม
ใส่ไอ้ปลั๊กไฟเนี่ยถึงเปล่า
ไม่รักที่ผ่านมาบ่มี
เออเจอแล้วเจอแล้ว
เลยปัญหาบ่
ปลานี่ไง
ปัญหายังเลยเตรียมตัว
ครับสี่แล้ว
สาวว่าไม่ห่างนางไม่ได้ เดียวประการนั่นสิคือสิ่งที่พี่
ได้แจ้งสว่างแล้ว
ต่อไปต่อเออ โจ๊ะวัดเจ๊ โจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะถึงโจ๊ะถึงโจ๊ะมันก็เตะถึงโจ๊ะ
ก็ วันนี้ช่วงเทศกาล ต้อนรับปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ ก็ วันนี้ปีของ 2567 ครับ วันปีสุดท้ายครับ พรุ่งนี้ก็ ปี 2567 ของปีแรกครับ วันนี้ปีสุดท้ายครับ พรุ่งนี้ก็ปี 2568 ของพรุ่งนี้ปีแรกครับ ก็เดี๋ยวจุดพลุเที่ยงคืนครับ ก็เดี๋ยวผม ไปจุดครับ
บอกไหมละผู้ชายหน้าห้านหรือเมียอยู่บ้าน
เหลือประมาณ
ได้ละ
5 ทุ่ม
เราเมียเธอบ่เอาเด้อบาปกรรมสินอกใจเมียกันเต้าเด้ออย่าหาทำมันสิเป็นเวรกรรม
5 ทุ่ม 55 นาที ก็จุดเที่ยงคืน
คนสิเว้าเหม็นจ้าอย่าเด้ออย่าเด้อ
ก็ คน ท้องถนนเดินทางกลับบ้านให้ปลอดภัยด้วยครับ
ไหนน้อง บ่ต้องมาชอบนายมีปัญญานึกสู้พวกเธอเมียอายเสียงน้อย
ใช้ของเดินให้ มากกว่า 7 วัน
พวกให้เป็นเรา
อันตรายครับ
ตลอด
วันที่ 27 ถึงวันที่ 2 มกราคม 2568 ครับ
ว่ามี แฟน บ่เอาเด้ออาย
ก็ขนส่ง สถานีกลางเทพอารีวัฒน์ถ้าคนเยอะเดินทางกลับบ้านครับ แล้วก็ สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพหมอชิตครับ เหมือนกันคนเยอะเหมือนกันครับ คนเดินทางกลับบ้านปลอดภัยด้วยครับ
ไปหาเมีย
ก็ เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งครับ ก็7 วัน 7 อันตราย
ใช้พลังงานแสงอาทิตย์
แดนเซอร์หน้าเวทีเต้นแรงมากค่ะวันนี้ มาเด้อมาเด้อมาเด้อข้างหลังเวทีเปล่ามาเด้อรถไฟสิออกแล้วเด้อ เฮ้ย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  เอาอันนี้เอาอย่างเอาบ่เอาลูกไปนอนขึ้นมาสวยเทละนะข้างมางามเทละน้องเทละนาดงลอยเอาเฮงงอเรามีแฟนแล้วไปแล้วก็มีแล้วไปละมีแฟนแล้วไปมีแล้วไปมีแฟนแล้วไปเอาไหมละ
เราจะเปิด
น่ากินว่าไอ้หมูกระทะ
คนละสำอาง เอาได้ละก็บอละน้องเอามาน้องมาเป็นละคนละยละของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยกพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปแล้วจะถึงบางกอก
แม่ผมทำด้วย แม่
ถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำไปน้ำพี่บ่ละน้องไปน้ำพี่บ่ละน้องบ่ได้สมองพี่สิพาไปเที่ยวรับน้องก็เดี๋ยวพาเที่ยวใส่ก็ได้ในใจอายและแน่นอนนั่นละนะนวลในนี่
พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว ไม่พอแล้วพอแล้ว
ละนะนวลไม่ได้นาพี่ขอสัญญาฮักจริงแท้พี่ขอสัญญาฮักจริงแท้
เอาท็อป เป่าแล้วบอก เบียร์
ฮักจริงนะ
เป่าแล้วบอก
ไม่ไปลงมาดิ
เฮ้ เฮ้ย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 
ขยับก่อน
เฮ้ย
เธอช้อนอ่ะ
ขอเสียงคนยังไม่เหนื่อยหน่อยแล้ว
ช้อนนี่อ่ะ ช้อนที่แบ่งไปอ่ะไม่ใช่ ไม่ใช่นั่นน่ะช้อน อ๋อ ช้อนตั้ง
ยาวไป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  สุดท้ายท้ายสุดร้องได้ช่วยกัน ให้แต่ว่าเสียงแค้นเจ้าเจ้าให้แต่ว่าเสียงพินเฮาเฮาบ่ว่าเด็กหน่อยผู้บ่าวผู้สาวผู้แสละให้กันหมดกันบุญบั้งไฟกระจางหมอลำ ให้แต่ว่าโตคำก็เห็นไฟส่องฟ้าเป็นตามอละก็เป็นตามา มาบ้านใดส่องไฟแบบแบบ
ถ่ายรูปหน่อย
บ้านใดละส่องไฟแบบแบบมาแบบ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 ส่องฟ้าแบบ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 ส่องไฟ
ทำไมไม่ขยับไป
ขอบคุณ
ไม่ขยับเข้าไปอีก มันนั่งไม่ได้
เอาแล้ว
เออ มันนั่งไม่ได้
<laughs>
เดี๋ยวไปมึง
เสียงดังมากเลย นี่ใกล้ปีสุดท้ายแล้ว
อ่ะ
อะไร
เด็กบางสตอ
มาอีกแล้ว
ใช่
เออเออ
ดูไม่ล้อ ไม่น่าไม่มอง
จะมานั่งหลังแอนไม่ได้นะ ไม่ผลไหมน่ะ
รักใครรักจริง
<laughs>
ไม่คิดหลอกกันถ้าไม่
นั่งได้นะ
ดังได้
เชื่อฉันก็ไม่เป็นไร
ตูดใหญ่ไง
ส่วนใหญ่
อยากให้เธอมาบอก
โอ้โห ชนผอม
ไม่เคยข้างกัน
ผอมมาก
อย่าภายในใจนั้นมันใสซื่อไม่เคยหลอกใคร
แม่เดี๋ยว
นี่แม่ผมมาแล้ว
เป็นกระบือเธอลองจับมือ
ขอ
ลองเดินไปด้วยกัน
นี่
พี่จะพาน้องลงใต้ไปเที่ยวทะเลนั่งเรือลงเลนั่งปากกากันพี่จะพาน้องตก
แต่น้ำกินยำ
เตรียมของโปรด
ตั้งแต่ตอนดึกทุกวันเรามานั่งชมกัน
บอลให้ด้วยบอก หนี
กันสองคนพี่จะพาน้องไป
ไข่เยอะ
ที่พ่อรักใคร
นี่เก็บอันนี้มาด้วย นี่อะไรนะ
และจากคนนี้
นี่เด้อเส้นเหรอ
ที่อรอ
เอาให้ทำหมดนะ
ไม่ได้เจ้าชู้ก็มีการหลายใจ
ครับ
แต่พวกใครจะสั่งเขาว่าผัวใจ
เนี่ย
อยากเอาเยอะไม่ได้เจ้าชู้ในสันดานแต่พวกชาวบ้านมัน
อะไรหนูจะเอาอะไรอะลูก ใส่
โอ้ย
หัวใจของมันต้องแพ้ หัวใจสลายไม่ตายตายตายเป็นคนไปคนหน้าไม่แฟนแล้ว โอ้ข้าบอกบอกกลัวไม่กล้าบอกกลัวไม่กล้าบอกกลัวกลัวต้องมันลกตีต้องลกตีต้องลกตีนะหัวใจมันทำ แต่บอกผัวไม่ได้
รัก
แอบรักคนรอรักคนรอรักคนรอแต่ผัวเชื่อพี่พอ
เออรัก บอกว่ารัก น้องวุฒิอยู่กับน้าท็อปห้ามมานะ
เลยไม่ขอรักใคร และรักผัวคนเดียว
สอง
ถูกตี
เออ
ตีถูกตีหัวน้องกะเบีย
อยู่กับน้าท็อปนะเออนั่งตรงนั้นแหละ
ใส่
มันติดตรงนี้
กัน
โอ้ยนี่คนขาว
น้องเธออย่าดิกดิกอย่าดิกดิกอย่าดิกดิกลุกลิกลา